ครับตอนนี้เป็นลานกางเต็นท์ของตะเพินคี่นะครับ วันนี้วันเสาร์ ผู้คนก็จะมาพักผ่อนกัน มากเป็นพิเศษนะครับวันนี้ เพียบเลย นะครับ ตรงนู้นนะครับนู่นเลย ยอดเขาเทวดา เดี๋ยวว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะ ขึ้นไปชม ทะเลหมอก หวังว่าจะมีนะทะเลหมอก โอ้โหวันนี้ อุ่นหนาฝาคั่งครับ สมาชิกชาวเต็นท์เพียบ แน่นอน เยอะมาก อืมนอนสบายใจเลยนะ โอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ อืม ตาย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 เราจะมีที่ไหมเนี่ย ฟึบ ยอดเขาเทวดา นี่เลยโอ้โห หุงข้าวแป๊บนึง ข้าว หม้อก็เล็กๆนี่แหละกินคนเดียว ไม่ต้องเยอะ น้อยเดียวก็พอแล้ว หุงข้าวแป๊บนึงตอนนี้ แสงก็ลงมาละจุดตะเกียงได้ละ แคมป์เราก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้ หุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าว สักครู่ครับสักครู่ เมื่อกี้ คล้ายๆทอดเนื้อครับแต่ไม่ไม่ให้มันสุกนะครับเอาแค่ ข้างนอกสุกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเอามาคั่ว เอามาคั่วก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือ น้ำตกหมูครับผม มื้อนี้เป็นน้ำตกหมู อร่อยอร่อยหอมหอมครับ เดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวคนแป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับ เครื่องครบหอมๆเลยครับ ครับมาครับทานอาหารเย็นวันนี้ครับผม น้ำตกหมู แซ่บๆหอมๆเลยครับ ข้าวสวยหุงจำๆไปเลย บรรยากาศ ลมเย็นๆ ขอตัวรับทานอาหารก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือ จุดเริ่มเดินขึ้นยอดเขาเทวดานะครับ ตอนนี้เวลา ตีสี่ สี่สิบห้านาที พักให้หายเหนื่อยก่อนค่อยเดินทางต่อ รู้สึกว่าทางขึ้นมา มันจะชันอย่างเดียวเลย ยาวๆเลยชันแบบยาวๆ คือยังดีนะครับที่ยังมี บันไดปูนเนาะ เจ้าหน้าที่ที่ทำบันไดปูนหรือชาวบ้านนี่แหละ ช่วยกันทำบันไดปูนให้เพื่อที่จะ ให้ ขึ้นได้ง่ายขึ้นแต่ว่า มันก็ยังชันอยู่ดี ดูน้องมดนะครับน้องมดเดินไปไหนไม่รู้เนี่ย เดินไปเรื่อยๆเลยเนี่ย เดินไปอยู่เพียบเลย เดี๋ยวเราพักก่อนนะ ช่วงนี้ดูน้องมดไปก่อนเราก็จะเดินไปเหมือนกัน จำได้คุ้นๆครับ เชือกในตำนานของ ยอดเขาเทวดา มาถึงตรงนี้ บอกให้รู้เลยว่า ชันกว่าที่เราเดินมาเมื่อกี้อีก ต้องเหนี่ยวเชือกครับ สิ่งที่ช่วยเหลือท่านได้ในตอนนี้คือ ดึงเชือกครับขึ้นไป นี่ครับเชือก แต่ฝั่งนี้ก็ยังมีบันไดอยู่ แล้วก็มีราวบันได คงจะ ทำเอกลักษณ์ไว้ครับ ว่าที่นี่ มีเชือกให้ดึงนะครับ ห้าร้อยเมตร เดี๋ยวมาดูก่อน เพราะว่า ปลวกผู้สร้างโลก จัดเป็นแมลงสังคม โดย พบทั่วไปใน โลกเฉพาะพื้นที่เขตร้อนชื้น รู้จักปลวกในฐานะแมลงศัตรู ทำลายความเสียหายแก่ต้นไม้บ้านเรือน แต่ในระบบนิเวศนั้นปลวกจัดอยู่ในผู้ย่อยสลายธรรมชาติ ขยะ ธรรมชาติเช่น ซากพืชเศษไม้ใบไม้ต้นไม้ หากหล่นรวมทับถมในป่า สร้าง ฮิวมัสหรืออินทรีย์วัตถุภายในดิน ก่อให้เกิดการหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ของ อาหารในดิน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ ดินในป่าซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้อ่ะประโยชน์ของปลวกครับ ก็ ที่เราเห็น เดินเดินอยู่เมื่อกี้นี่ ก็อาจจะเป็นปลวกชนิดหนึ่งเนาะตัวเล็กๆนะ ปลวกชนิดหนึ่งแล้วก็ หลักเมตรที่เจ็ดร้อยมาสักพักหนึ่ง ก็ ถึง สุดบันได แล้วก็ เป็นดูดูป้ายนะ โอ้แปดร้อยเมตรพอดีเลยสุดป้ายเอ้ยสุดบันไดนี่เจอ ป้ายบอก แปดร้อยเมตร เดี๋ยวรอดู พระอาทิตย์ขึ้น ณจุดชมวิวยอดเขาเทวดานะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีดูนี่ครับ นี่ขนาดแสงยังไม่เยอะนะ ดูหมอกสิครับด้านล่าง โอ้โห สวยมาก อื้อหือ สุดๆ คุ้มค่าในความเหนื่อยที่ ดันด้นขึ้นมานะครับ อื้อหือชมไปเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มีตลอด อื้อหือ ที่นี่ก็คือเซเว่นบนยอดดอย ยอดเขาเทวดา เซเว่นของเราครับ มีครบทุกอย่าง อันนี้กำลัง โกโก้กาแฟตามสะดวก เครื่องดื่มให้พลังงานก็มีนะครับ ด้านบนยอดเขาเทวดา ก็ยังมี พระพุทธรูปให้เราได้ สักการะ นะครับ พระพุทธรูปรัตน มุนีศรี เทวา นะครับบนยอดเขาเทวดาครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ไปครับ ครับ โอ้ดูดิ
เอาไอ้กุ้งมาด้วยนะ
โอ้โหแบกเด็กขึ้นมาด้วยแน่นอนเลยอ่ะโอ้โหแน่นอนแน่นอนมาก
หลังนี่สุดยอดเหนื่อยมากไหมลูก
โอ้โห สบายเลย
เนี่ยสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห
พาลูกชายขึ้นมาแล้วแฟนล่ะ
แน่นอนเลย โอ้โห
เหรอโอ้ยเหนื่อยมากไหมลูก
โอ้ลูกชายเขาเนาะ โอ้โหแน่นอนอ่ะ
โอ้โห พ่อเหนื่อยอ่ะ พี่ลูกน้ำอยู่ข้างบน
คุณพ่อนี่แข็งแรงมากเลยอ่ะ
พี่ลูกน้ำจ่าลูกน้ำไงอยู่ข้างบน เออ
โอ้โหคุณพ่อแข็งแรงมาก
อืมตำรวจเป็นตำรวจ เป็นตำรวจในพื้นที่เนี้ย
ครับ
เออเขาเป็นคนพื้นที่
ทางก็จะประมาณนี้เลยครับ ครับตอนนี้ ก็ กำลังลงครับ ลงก็จะประมาณนี้ครับ เอาละครับนี่เลย จุดพีคของเราชันมากครับก็คือ จุดโรยตัวครับ อุ้ยโอ้ย ระวังระวังโอ้ลื่นลื่นลื่น ต้อง ลูดเชือกมาอย่างนี้ครับลูดเชือกมาอย่างนี้นี่ต้องลูดอย่างนี้เลย ลูดลงมาเลย ปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บ โอ้ยร้อนมือ เออ โอ้ แต่ว่าดูสิตรงนี้มันจะเห็นวิวนะเดี๋ยวนะ โอ้นู่น วิวเขาทิวเขาด้านนู้น น่าจะเป็นที่ทำกินชาวบ้านเนาะทางนู้น แต่เป้าหมายเรา สบายขาลงนี่สบายมาก เอาลูดเชือกลงไป ตึบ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  แล้วเราก็มาถึง ตรง ทางขึ้น ทางเริ่มเดิน นะครับตรงนี้จะเป็นป้าย
เดี๋ยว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 ขาจะพับ
ที่เมื่อเช้า มืดมากเลยไม่ได้ถ่าย เป็นไงบ้างครับ นี่ครับจุดเริ่มเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติยอดเขาเทวดา อ๋อไปถวายข้าวพระพุทธพระพุทธรูปเหรอครับ โอ้นี่เดินไปขึ้นยังไงขึ้นทุกวันเหรอครับ
ก็ขึ้นเฉพาะมาพระ
อ๋อขึ้นเฉพาะวันพระอ๋อ ครับมีอะไรไปบ้างขอโทษนะขอดูหน่อยนึงครับด้านในนี่อ๋อ
ก็มีในดอกไม้ทุกเทียงนั่นแหละ
อ๋อมีมี ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ครับผมมีของถวายพระเนาะ ครับขอให้ครับผม ผู้ถือศีลนะครับก็จะขึ้นไปถวาย พระพุทธรูป ลงมาจาก ยอดเขาเทวดาแล้วก็เดี๋ยวมา ต้องให้พลังงานนิดนึงโดยการ ชงกาแฟครับ กาแฟดริป หอมๆสักแก้วก่อน เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นต่อ นี่ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ดริปกาแฟก่อนครับ เช้านี้ก็ เดี๋ยว ทำเป็นหมู หมูทอดหม้อเนาะ ที่ฮิตกันในกรุงเทพนี่นี่แหละครับหมูทอดหม้อ นี้เดี๋ยวพลิกไปพลิกมาคั่วไปคั่วมาทอดไปทอดมา เดี๋ยวก็ได้ สุกครับ เดี๋ยวจิบกาแฟไปด้วยคั่วไปด้วยครับ หมูทอดหม้อ สุดยอดครับ เดี๋ยวได้กินละ ครับ วันนี้เมนูหมูทอดหม้อครับผม นะครับหอมเลยเหลือง น่ากินมากครับเห็นไหมครับ ขนาดเตาขนาดนี้ครับเตาเล็กขนาดนี้นะครับ ก็ช่วยให้เรามีกับข้าว มีอาหารกินได้ บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ เขย่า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 เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ดูนี่ไงหมูทอดหม้อเรา ใกล้สุกแล้ว โอ้โห แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ Subscribe คือกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใน คลิปต่อไป วันนี้ลาด้วยหมูทอดหม้อครับผม เช้านี้เรายังมีแซนด์วิช กระเป๋า ของอร่อยครับกินง่ายๆครับกินแค่นี้พอแล้ว เช้านี้อาจจะกินไม่หมดเดี๋ยวเก็บไว้กินมื้ออื่นอีกนะครับดู สวยเลยหมูทอดหม้อเรา กับแซนด์วิช ไปแล้วครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารเช้าก่อนครับผม